น้ำเป็นปัจจัยที่ยิ่งใหญ่สำหรับการชะล้างสารพิษ และน้ำเหล่านี้มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลเท่าไหร่ที่คนโรคไตจำเป็นจะต้องกิน หลายคนมาถามอาจารย์ ผู้หญิงอ่ะกินน้ำเท่าไหร่ ผู้ชายกินน้ำเท่าไหร่ยืนยันนะคะ น้ำที่จำเป็นต่อร่างกาย วันละสองลิตรครึ่งถึงสามลิตรครึ่ง แยกเพศ แยกอาชีพ แยกว่าเราเสียเหงื่อมากไหม แต่มีคำถามค่ะ อาจารย์กินแล้วเนี่ยสองลิตรครึ่งน่ะ ผมกินรวดเดียวเลยได้ไหม หรือผมจะจิบจิบดี ยืนยันนะคะ การจิบน้ำเป็นระยะระยะเป็นช่วยหนึ่งช่วยลดอุณหภูมิของร่างกายให้อยู่ในเกณฑ์ปกติหนึ่งลดอุณหภูมิสองค่อยๆชะล้างสารพิษที่อยู่ในร่างกายออกไปสามค่ะทำให้เรารู้สึกสดชื่นอยู่ตลอดเวลา แต่การกินน้ำอึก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 ทีเดียวเนี่ยหนึ่งกระ